เมนูอะไรมารับครับวันนี้ครับนำเสนอเมนูคะน้าปลาเค็มเข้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 ม นี่นะครับ หั่นคะน้าก่อนครับอันดับแรกไปหั่นมาเข้านิ้วโป้งเลือดออกเข้าโรงพยาบาลเลยครับอ๋อไม่ใช่ครับ เชฟระดับฝีมืออยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวครับไหวเข้าโรงพยาบาลครับไม่มีครับผม
มาครับ พี่จะสอนน้องๆครับ คะน้าครับเห็นไหมเห็นเปลือกเล็ดเปลือกก่อนครับ อันนี้ตรงตรงก้านตรงหัวมันที่ว่ามันแข็งๆอ่ะ มันกินได้นะครับ ไม่ต้องทิ้ง ดูครับนี่เล็ดเปลือกออกมาแล้วนะครับ ดู แล้วก็ทีนี้มาขวานซอยบางๆครับ แค่นี้ก็กินได้แล้วครับ ง่ายๆ ดู นี่เคล็ดลับเลยนะครับ บอกให้ถ้าคนไหนไม่รู้ก็จะได้กินเยื่อแข็งๆแบบเคี้ยวแบบเป็นชานเลยนะที่บอกไว้ให้ โอเค ไปไปไป
พี่หรือว่าพริกข้าวนะครับแล้วก็ทุบทุบทุบครับพอเราไม่มีครกนะครับเราไม่ต้องตำ เราใช้ขวดพลาสติกแล้วก็ทุบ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  ให้พอแรกนะครับไม่ต้องให้ละเอียดแรงครับ ไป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 นี่นะครับ ปอกหัวเทียมครับปอกหัวเทียมแบบ นี้ แบบประเทศฝรั่งครับ
อืม
ครับอยากว่าไหมพี่ฟ้าวะ
อยากว่าเลย
อยากว่าใน
นี่ของไทยเลย
พี่ฟ้าลองบอกของไทยเลย
นี่ของไทย
อืม ของไทยครับออกมาแล้วผมบอกว่า <laughs> นี่ครับเดี๋ยวก็เอาไปทำครับไปครับแล้วก็ทุบครับ อืมทุบหัวเทียมต่อครับผม ใส่น้ำมันปลาเค็มลงไป
โอเคมีความจัดหลายเลย
ปลาอินทรีไหมครับ
อืมกันบอกเข้ากัน
ใส่ปลาอินทรีลงไปครับ
กินดีสิ
ผัดปลาเค็มขยี้ปลาเค็ม
เนียนเจ็บแจก
ให้มันเนียนเจ๊กๆเพื่อเราจะได้ไปผัดง่ายๆครับ ขยี้ตั้งแต่ขั้นตอนนี้นะครับอย่ารอให้มันแข็งแล้วค่อยขยี้นะครับเพราะว่าถ้ามันแข็งแล้วมันจะขยี้ไม่ออกใช่ไหมครับเชฟ
มันมันมัน
ใส่พริกกระเทียมครับ ผัดครับผมผัดให้เข้ากับปลาเค็มให้มันหอมหอมปลาเค็มกับพริกหัวเทียมเริ่มหอมแล้วนะครับตอนนี้ อืมใส่คะน้ากองโตๆไปเลยครับผม คะน้าของเราสวยไหมครับ
เอ้า ลืม
โอ้พี่ฟ้าบอกว่าลืมครับปลากันบ้างครับ
จะบอกว่าผิดเป็น
อือหือ
เราไม่ได้มีชา
เลยครับ ซอสน้ำมันหอยปรุงรสเทลงไป
เมนูนะ
ใส่ไปครับผงชูรสครับ เติมทิพย์ใส่ลงไป ขยะขยำตาลสักหน่อยครับ เสร็จแล้วนะครับเมนูผัดคะน้าปลาเค็มของเรานะครับ